สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่pimพาเพลินอินเยอรมัน วันนี้จะพาไปชมตลาดเช้าที่วิเศษชัยชาญนะคะ ตลาดตอนเช้าๆวันอังคารค่ะ ก็จะมีตลาดนัดแล้วก็มีตลาดผลไม้ทุกอย่าง แล้วก็มีต้นไม้สวยๆงามๆนะคะ อันนี้เป็นปากทางเข้าจะมีต้นไม้กล้วยไม้ ร้านนี้สวยมากค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาต้นละ สามสิบห้าบาทค่ะ ไม่ผิดค่ะ ราคาสามต้นละ สามสิบห้า นะคะ เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ ราคาเท่ากันหมดนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ถูกใจพี่พิมพ์มากเลย ก็ ซื้อมา สองสามต้นนะคะ เอามาห้อยให้สวยงามค่ะ พี่พิมพ์ ไปดู พวกดอกไม้ แล้วก็ไปดู ของกินนะคะ ก็ตอนเช้าๆคนจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ของราคาต่างจังหวัดพี่พิมพ์บอกได้เลยว่าไม่แพงค่ะ อันนี้พี่พิมพ์เคยดูในเว็บไซต์ขายต้นไม้ก็ราคาต้นหนึ่งตก สามสี่ร้อยค่ะ อูแล้วแต่ชื่อพันธุ์เขานะคะ อันนี้พี่พิมพ์ก็เป็นคนไม่เน้นพันธุ์ค่ะ อะไรก็ได้เป็นดอกไม้ เป็นดอกกล้วยไม้ที่สวยงามพี่พิมพ์ก็ชอบแล้วค่ะนั่นนะคะ ถ้าใครเคยเห็นพี่พิมพ์อยู่เยอรมันจะเห็น ที่บ้านจะมีดอกกล้วยไม้เยอะมากนะคะ มาเมืองไทยพี่พิมพ์ก็เลยซื้อไปห้อยตาม กิ่งต้นมะม่วงบ้างนะคะ แล้วก็ตรงโรงรถบ้างค่ะ พี่พิมพ์ชอบให้เขามีหลากสีสวยงามนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็ไปดูเลยค่ะ ตลาดนัดวันอังคาร ที่อำเภอวิเศษชัยชาญนะคะ จะมี ทุกๆนัดของวันอังคารนะคะ ผลไม้ แล้วก็อาหารการกินราคาถูกมากค่ะ อันนี้เป็นพืชผักนะคะ ก็จะมี ทั้งมะละกอทั้งมะม่วง มีทุกพันธุ์นะคะ แล้วก็ฟักทองก็มีมะเขือเทศก็มีนะคะ พี่พิมพ์ก็เดินดูชิวๆไปด้วย ราคาเบาๆค่ะ ไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพง ราคาจับต้องได้นะคะ แล้วก็จะมี พ่อค้าแม่ค้าเยอะมากนะคะ ผักเอ่อตอนนี้ก็จะมี ราคาไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่ามะนาวนี่แพงมากค่ะ ขอบอก อ่าขนม นมเนย อันนี้พี่พิมพ์เอามาฝากเฉพาะ พี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าคนอยู่เมืองไทยก็อาจจะกินจนเบื่อแล้วนะคะ แต่ว่า น้องๆพี่ๆทุกคนที่อยู่ต่างประเทศ โหยหาขนมไทยแล้วก็อาหารไทยนะคะ พี่พิมพ์ก็เลยจะเอามาฝากทุกๆคนนะคะ มีร้านข้าวแกงก็มีนะคะ แต่ว่าส่วนมากพี่พิมพ์จะไม่ค่อยซื้อข้าวแกงค่ะ ถามว่าทำไม รสชาติเขาจะออกไปทางหวานทั้งหมดนะคะ ที่อำเภอวิเศษชัยชาญนี่ ถ้า จะกินคนไหนที่คิดว่ารสชาติอร่อยก็ลองซื้อกินนะคะ แต่สำหรับพี่พิมพ์ส่วนมากก็จะ ทำกินมากกว่าค่ะ หรือไม่ก็จะซื้อเป็นพวกเป็ดพะโล้เพราะว่าในตลาดนี้จะมีเจ้าหนึ่งที่ทำอร่อยมากๆเลยค่ะ อ่าเป็นจะเป็นเป็ดพะโล้ไข่พะโล้ไส้พะโล้อันนี้พี่พิมพ์เคยซื้อกินแล้ว อร่อยมากในเจ้านี้ที่มาขายเฉพาะวันอังคารนี้นะคะ แต่ถ้าปกติเขาไม่ได้มานะคะ จะเป็นเจ้าอื่นซึ่งไม่ค่อยอร่อยนะคะ ก็อันนี้พี่พิมพ์ไม่อวยนะคะ อันไหนอร่อยพี่พิมพ์ก็บอกอร่อย อันไหนไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะคะ เพราะว่ารสชาติของพี่พิมพ์จะหนักไปทางเค็มหรือไม่ก็เปรี้ยวก็เผ็ดนะคะ แต่ว่าส่วนมากทาง อำเภอนี้เขาจะกินออกไปทางหวานหวานค่ะ ก็มีทั้งตลาด ผลไม้แล้วก็จะมีพวกต้นไม้ ให้เราเลือกหาเลือกปลูกได้มีทั้งไม้ผลไม้ดอกแล้วก็พวกผลไม้ต่างๆ อันนี้จะเป็นเจ้าตรงปากทางค่ะลุงแกขายโลละสิบบาทขายถูกมากซึ่งพี่พิมพ์ อุดหนุนแกมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตลาดผ้าก็มีนะคะ ราคาถูกๆ ตรงนี้จะเป็นถนนด้านนอกนะคะ ช่วงนี้มีคนมาจองกันเต็มสองข้างทางเพื่อจะขายของในวัน สงกรานต์นะคะ วันที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะคะ เขาก็เริ่มมาจองกันแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ได้แต่ดูดูเขาค่ะ <laughs> เพราะว่า พี่พิมพ์จะกลับในช่วงวันที่สิบสี่ของสงกรานต์มหาสงกรานต์ วันที่สามนะคะ ก็วันนี้ก็เอาข้าวเหนียวมะม่วงมา กินเผื่อน้องๆทุกๆคนนะคะที่อยู่ เมืองนอกนะคะ เพราะว่า มะม่วงลุงเจ้าเนี้ยโลละสิบบาทแล้วก็หวานเนื้อนัวมากเลยค่ะน่ากินนะคะ ก็แบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยค่ะเพราะว่าอากาศร้อนมากพี่พิมพ์ก็เลยไม่ค่อยจะ หิวมากเท่าไหร่นะคะก็เลยชิมอย่างละนิดละหน่อยค่ะแบ่งกันไป ตากับยายแล้วก็ลูกๆหลานๆนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากพี่พิมพ์กินข้าวได้ไม่เยอะค่ะ ตลาดนี้ก็จะมีเสื้อผ้าทั้งของ ใหม่แล้วก็ของเก่านะคะก็คือของมือสองนะคะก็มีหลายร้านให้เลือกเขาจะจัดเป็นโซนนะคะโซนเสื้อผ้าก็คือโซน เสื้อผ้าของใช้แล้วก็ พวกของใช้เบ็ดเตล็ดนะคะหม้อ ช้อนเชิญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็น โซน เสื้อผ้ามือสองนะคะเขาก็จะสลับไปมาแล้วก็จะมี ขาย เสื้อผ้ารองเท้ามือสองก็มีนะคะ อันนี้ที่ถ่ายนี่เป็นร้านของใหม่นะคะ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันง่ายๆ กว้างมากค่ะ เพราะว่าเขาจัดไปถึง บริเวณวัดนางในเลยนะคะ ก็ทำให้กว้างขวางมาก แล้วก็โซน ที่เป็นต้นไม้ดอกไม้ก็จะอยู่ทาง โซนด้านโรงเรียนวัดนางในนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆทำให้เราหาง่าย ถ้าเราต้องการไปหาดอกไม้ต้นไม้เราก็เดินไปอีกแถบหนึ่งนะคะ วันนี้พี่พิมพ์มาพี่พิมพ์ก็ได้ต้น ส้มโอขาวน้ำผึ้งแล้วก็จะเป็นดอกไม้พวกดอกไม้สวยๆแล้วก็จะเป็นกล้วยไม้นะคะ เพื่อเอาไปปลูก ให้ดูสวยงามพี่พิมพ์ชอบความสวยงามค่ะแล้วก็ให้ร่มเย็นนะคะแล้วก็ของที่ พี่พิมพ์จะปลูกของที่กินได้นะคะอะไรที่เราอยากกินเราก็ปลูกนะคะ อันไหนที่ปลูกได้เราก็กินอันนั้นละค่ะเพราะว่าพี่พิมพ์เป็นคนชอบความร่มรื่นแล้วก็ไม่ค่อยชอบอยู่เฉยกลับมาเมืองไทยเที่ยวนี้ก็พา ตายายไปเที่ยวทะเลนะคะแล้วก็นอกนั้นก็อยู่ทำบ้านค่ะทำบ้านทำนู่นทำนี่ไปปลูกต้นมงต้นไม้ไปด้วยนะคะก็วันนี้ก็ได้เสื้อผ้าของเก่าไปสองตัวค่ะเป็นเสื้อผ้ามือสองของอ่า เอามาจากญี่ปุ่นนะคะนี่ค่ะก็วันนี้ว่างๆพี่พิมพ์ก็เลยไปทำผมมาค่ะ สีผมก็สวยงามถูกใจราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ก็ นวดหน้าแล้วก็ทำสีผม แล้วก็ทำคอลลาตินผมนะคะให้ มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าพี่พิมพ์เป็นคนผมแห้งนะคะ ผมจะขาดตอนได้ง่ายๆแล้วก็สมัยก่อนจะทำสีผมบ่อยๆ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำนะคะกลับมาเมืองไทยยังไม่ได้กันคิ้วกันอะไรเลยจ้ะ ก็ดูหน้าตาเอา ก็แล้วกันนะคะว่าพอดูได้ไหม ก็พี่พิมพ์เอาสีโค้กนะคะแต่ว่าเอาออกสว่างนิดๆนะคะถ้าไม่บอกก็จะออกสีแดงไป แต่ว่าอันนี้จะออกเป็นสีสว่างนิดๆนะคะทำให้ หน้าตาเราดูดีขึ้นค่ะพี่พิมพ์ชอบมากเลยทรงนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์และทำให้หลายๆคนได้รู้จักตลาด อำเภอวิเศษชัยชาญมากขึ้นนะคะใครที่ยังไม่เคยมา เดินเที่ยวลองมานะคะก็จะอยู่ ติดกับตลาดร้อยปีของ ที่อำเภอวิเศษนะคะ เขาจะมีแต่ขนมตลอดทั้งซอยนะคะจะมี ร้านที่ทำขนมเองขายวันต่อวันเลยนะคะแล้วก็ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่อง ขนมของฝากของเมือง วิเศษอำเภอวิเศษชัยชาญเลยนะจ๊ะก็ถ้าใครแวะผ่านไปผ่านมานะคะอยากจะไปเที่ยวหรือไปเยี่ยมชมนะคะก็สามารถเดินไปได้ มาวันอังคารก็ได้นะคะวันอังคารจะมีตลาดนัดทุกตอนเช้า จนถึง เที่ยงกว่าๆนะคะเขาถึงจะเก็บร้านนะคะก็มาเที่ยวชมได้นะคะมีของแปลกตาเยอะแยะมากมายราคาไม่แพงค่ะขอบอกเลยนะคะไม้ดอกไม้ประดับนี่พี่พิมพ์บอกได้เลยว่าราคาไม่แพงค่ะอันนี้ก็จะเป็นที่เขาชำเองนะคะแล้วเอามาขายราคาต้นหนึ่งก็ตก สามสิบห้า สามสิบเจ็ด เท่านั้นไม่ถึงร้อยนะคะแล้วก็อย่างพวกต้นไม้อย่างวันนี้พี่พิมพ์ซื้อส้มโอขาวน้ำผึ้งมาต้นสูงมาก ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะคะ ต้นละแปดสิบบาทเองนะคะถ้าสองต้นก็หนึ่งร้อยห้าสิบเขาลดราคาให้นะคะไม่ต้องต่อรองเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดีแทบทุกคน เรียกว่าแม่ค้าบอกอยากขายค่ะนะคะก็อัธยาศัยดียังไงก็แวะเวียนมาเที่ยวกันนะคะเพื่อจะได้มีแต่ความเพลิดเพลินเจริญใจได้ทั้งของกินของฝาก แล้วก็ต้นไม้ใบไม้ ต้น มะละกงมะละกอมีหมดนะคะมีหมดค่ะแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะต้นไม้ต้นละยี่สิบบาทก็มีนะคะสามต้นห้าสิบบาทพ่อค้าลดให้คลิปนี้ก็พี่พิมพ์ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แก่กันด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า